สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมารื้อเกียร์เพื่อทำเกียร์โฟร์นะครับ เราจะมาเริ่มรื้อฝาแถบฝาข้างนี่ก่อนนะครับ เพื่อเอาเฟืองออกนะครับ แถบฝาเหล็กเนี่ยนะครับ เราก็ต้องถอดน็อตเอาฝาออกมานะครับ ถอดไปหมดแล้วนี่ผมประกอบใหม่แล้วก็ทำดูเป็นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ถอดตัวนี้ครับจะเขาเรียกก้ามปูนะครับ นี่ครับมันจะมีน็อตเบอร์สิบสองเราถอดน็อตออกนะครับ แล้วก็เยื่อมาเลยครับ มันจะหลุดมาทั้งชิ้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นจะเป็นชุดของ เกียร์ห้านะครับ แล้วก็มาถอดน็อตนี่ครับ น็อตตัวนี้เป็นเป็นเบอร์สามสิบนะครับ ถ้าใครเจอเบอร์ยี่สิบเจ็ดแสดงว่าเป็นเกียร์เล็กนะครับ เกียร์ใหญ่จะเป็นน็อตเบอร์สามสิบนะครับ เพราะว่าเพลามันจะใหญ่ ครับ ตรงนี้จะต้องใช้ตัวดูดนะครับ นี่ครับ ใช้สามขาดูดออกมานะครับ มันจะมี ร่องอยู่นะครับ ดูดออกมาครับ เดี๋ยวผมดูดเรียบร้อยครับ เยี่ยมเลยครับ นี่ครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ ดูดเหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมี เกลียวครับ เป็น สามรูนี่มีเกลียวนะครับสำหรับไว้ ถอดออกนะครับ คือต้องมีเครื่องมือนะครับ ถ้าไม่มีเราต้องทำเองนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับ คือ นี่นะครับ เจาะผมหาเหล็ก มาเจาะรูสามรูนะครับ ให้ตรงกับตามรูนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อัดน็อตเข้าไปนะครับ ขันดึงออกมานะครับ พอสุดแล้ว มันยังไม่มันยังไม่ออกนะครับ เราเอาหัวน็อตเนี่ยยัดไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ ขันเยอะออกมาอีกทีครับ อันนี้หลุดมาแล้วครับ นี่ครับ แต่ ก่อนจะถอดนะครับ ต้องดูนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ มันจะมีปิ้นล็อกอยู่นะครับ นี่ครับ ผมถอดมาแล้ว มันจะมีร่องอยู่ครับ ก่อนที่จะถอดเฟืองตัวเมื่อกี้นะครับ เราต้องเอาปิ้นล็อกออกก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวนี้เราก็เยอะมาได้เลยนะครับ มันจะมีลูกปืนอยู่ข้างในครับ นี่ครับ ครับ ชุดนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีปินล็อกอีกตัวนะครับ นี่ครับ ต้องถอดนะครับ แต่แต่ ถอดตอนนี้เลยก็ได้หรือรื้อแล้วก็ถอดก็ได้นะครับแนะนำให้ถอดเลยก็ได้ถอดเลยดีกว่าครับ เพราะมันอยู่เกียร์มันถอดง่ายครับพอแยกมาเป็นชิ้นซ้ายขวาแล้วยากครับ ครับ ก็ เสร็จไปนั่นแล้วอีกหรืออีกคลิปต่อไปก็จะคือจะผ่าแล้วนะครับ จะผ่าตรงกลางนะครับเพื่อแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะรื้อไส้ในออกนะครับ เดี๋ยวก็ติดตาม ชมคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม